ที่ไหนดี ที่ไหนเด็ด ที่ไหนอร่อย เราจะพาไปชิม ในชีพจรลงพุง X จานเด็ดคนดัง
สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้อยู่กับผมปานนพนะครับกับชีพจรลงพุงจริงๆวันนี้ X กับจานเด็ดคนดังด้วยนะครับผมเป็นพระเอกคือหน้าสูสีกับผมแหละแต่ว่าเขาดันได้บทพระเอกไปก่อนอะไรเงี้ยเราก็เลยก็เล่นต๊อกต่อยต๊อกต่อยไปแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะพาไปกินเขาเรียกว่าเป็นโทสต์หรือว่าขนมปังนะครับที่เป็นฝีมือของพระเอกเขาเลยแล้วก็มีเมนูไอติมมีสลัดชี่อะโวคาโดด้วยนะครับผมแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอเขาเพราะว่าคิวเขาค่อนข้างยากต้องไปเจอเขาที่ร้านนะครับเราเลยจะพามาแวะวิภาวดี 16 เขามีร้านลับซ่อนอยู่เชื่อว่าหลายๆคนไม่เคยกินข้าวมันไก่ไข่ต้มน้ำปลาอ้าวงงปกติเคยกินข้าวมันไก่ต้มข้าวมันไก่แบบทอดอะไรเงี้ยอันนี้เป็นข้าวมันไก่ไข่ต้มน้ำปลานะครับอุ้ยอยู่ตรงนี้ ครับครับเดี๋ยวเข้าไปกินแป๊บนึงนะโอเคมีน้องไก่รออยู่ตรงนี้แล้วนะครับผมเข้าไปในร้านนี้ชื่อว่ารสระยองครับ โอ้ยน่ากินไม่ไหว คือร้านนี้นะครับรสระยองนะครับแค่เห็นก็คือน้ำลายไหลแบบยังไม่ทันกินเลยมีข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาที่บอกว่าใครที่แบบเคยกินแต่ข้าวมันไก่ทั่วไปอะไรเงี้ยอยากให้มาลองจริงๆกับข้าวมันไก่ไข่ต้มน้ำปลาซึ่งจานละ60 บาทคุณแล้วเขาให้มานี่โอ้โหเยอะมากแล้วที่นี่ก็จะมีอย่างอื่นด้วยอันนี้คือเขาเรียกยำไก่ทอดครับผมอันนี้จะเป็นไก่ต้มน้ำปลาอันนี้1ตัวราคา250 บาท1ตัว250 บาทแล้วก็จะมีอันนี้เป็น signature เหมือนกันที่แบบคนมาถ้าใครกินแบบรังไข่หรือพวงไข่อ่อนอะไรเงี้ยอยากให้ลองสั่งอันนี้คือเหมือนต้มยำซุปเปอร์รังไข่นั่นเองนะครับผม ชิมเลยและที่นี่นะครับสไตล์ระยองเขาจะมีเขาเรียกว่าพริกเกลือแต่จริงๆแล้วมันเหมือนน่าจะคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดที่เราเคยกินกันนะครับแต่ว่าที่นี่เขาจะพิเศษตรงที่เขาจะใช้น้ำปลาจากระยอง ฮิเลยเพราะว่าน้ำปลาเขาก็จะมีความหอมแตกต่างจากที่อื่นนะครับขอไก่ก่อนเลยแล้วกัน ราดลงไป อร่อยมาก เนื้อไก่มันจะแบบไม่เหมือนไก่ทั่วไปอ่ะจะว่าเหมือนไก่บ้านก็ไม่เหนียวเท่าไก่บ้านจะเป็นไก่พันธุ์ไก่ฟาร์มก็ไม่ใช่มันจะมีความหนึบหนึบเนื้อแน่นๆเคี้ยวสนุกสนุกแล้วก็หนังอ่ะ เคยเห็นเป็นสีอย่างเงี้ยบางคนโอ๊ยกลัวว่ามันจะมีกลิ่นไก่ต้มอะไรเงี้ยครับไม่เลยเป็นกลิ่นหอมน้ำปลาเราไม่คาวด้วยนะเป็นกลิ่นหอมน้ำปลาที่แบบไม่คาวแล้วพอมันมาเจอแบบพริกกระเทียมมะนาวอย่างเงี้ยมันแบบ กินแกล้มกับแบบเครื่องดื่มเนาะ อร่อยมากเลยอ่ะไม่เคยกินแบบนี้เลยอ่ะ ข้าวมันที่นี่จะไม่ได้มันแบบเกินนะครับคือจะยังมีความแห้งๆอยู่กินสนุกแล้วแบบเรียงเม็ดไม่แฉะ เนี่ยให้ดูเนื้อ มันจะแน่นๆ แต่ไม่ได้แห้ง แต่ว่าหนึบแล้วก็ผมว่า ไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน เขาจะใช้เป็นไก่ที่แบบเป็นไก่ไข่ที่แบบเขาเลิกไข่แล้วอ่ะ แล้วก็เอามา ไก่ไข่ปลดระวางเอามาใช้นะครับเนื้อก็จะไม่เหมือนไก่แบบไก่พันธุ์ไก่เนื้อทั่วไป
จริงๆตั้งแต่เช้าเลยเธอ
อร่อยมากอ่ะ นี่อร่อยจริงๆอันเนี้ย ต้มยำซุปเปอร์ รังไข่นะครับ ดีมากไม่มีกลิ่นคาวเลยซุปจะออกเปรี้ยวนำแล้วก็หอมกลิ่นสมุนไพรมากครับแล้วจะมีทั้งกลิ่นแบบพริกสดพริกแห้งอย่างเงี้ยมันเข้ากันดีมากเลยอ่ะอันนี้คือยำไก่ทอด อันนี้ก็อร่อยคือไก่เขาดีอ่ะเนื้อมันแน่นแต่มันไม่แห้งเคี้ยวแล้วมันไม่สากครับแล้วก็อันนี้เขาจะไปชุบแป้งนิดนึงทอดข้างนอกกรอบตรงกลางฉ่ำแล้วก็ พอมาคลุกเครื่องแบบเครื่องยำหอมข้าวคั่วหอมพริกอันนี้ก็กินกับข้าวสวยได้อร่อยมาก ต้องมาคุณผู้ชม บรรยายรสชาติเนี่ยมันอาจจะ detail ไม่เท่ากับมากินเองเพราะว่า อันนี้เป็น ข้าวมันไก่ต้มน้ำปลาสไตล์ที่แบบ คิดว่าหลายๆคนอ่ะ ไม่เคยกินสไตล์นี้ผมว่า มันให้ความเลี่ยนน้อยกว่าข้าวมันไก่ทั่วไปนะครับแล้วตัวเนื้อไก่เขาดีมากทำออกมาหอมไม่มีกลิ่นคาวไม่มีกลิ่นไก่ต้มเลยนะครับผม มาลองกันได้กับร้านรสระยองต้องบอกเลยว่าร้านนี้อร่อยจริงๆครับ
ร้านรสระยองจุดเด่นอยู่ที่ไก่ต้มน้ำปลาของทางร้าน ที่เลือกใช้ไก่ไข่ปลดระวาง จะได้เนื้อไก่ที่เหนียวและแน่นหนึบนำมาต้มจนนุ่มทำให้ได้รสชาติที่อร่อยกลมกล่อม พอทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดสูตรของทางร้านฟินแน่นอน หรือใครอยากทานเป็นข้าวมันไก่ไข่ต้มน้ำปลาข้าวมันเรียงเม็ดมันกำลังดี พอดีกับไก่ไข่เข้ากัน เมนูขายดีก็ต้องต้มยำซุปเปอร์รังไข่ไก่ต้มน้ำปลา เป็นเมนูหาทานยาก รสชาติอร่อยแซ่บรังไข่นัวๆยำไก่ทอดก็อร่อย
ร้านอยู่ในซอยวิภาวดี 16 นะครับผมเปิดตั้งแต่ 6 โมงครึ่งถึง 5 โมงครึ่งนะครับอาจจะปิดเร็วถ้าว่าไก่เขาหมดเร็วอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องโทรมาสอบถามก่อนเบอร์ 0842391441 นะครับและที่ร้านเขาจะหยุดทุกวันเสาร์นะครับผมแล้วก็เขาจะมีที่จอดรับฝากในซอยวิภาวดี 16/2 ก็คือมันจะอยู่เยื้องๆกับร้านนิดนึงจะมีซอยเข้าไปแล้วก็จะมีลานจอดรถบริการเลยนะครับผมก็ตามมากินกันไม่อยากให้พลาด ผมว่าอันเนี้ยเรียกว่าร้านลับได้เนาะ เราอาจจะไม่ได้แบบเข้าซอยมาแล้วมาเจอแต่ว่ามาถึงแล้วประทับใจแน่นอนกับร้านรสระยองครับผมช่วงหน้าครับผมเดี๋ยวจะไปวัดกันเลยว่าคือหน้าตาพระเอกมันจะเท่าไหร่กันเชียวคือจะไปวัดกันเลยว่าหน้าบล็อกเนี่ยมันเทียบกันแล้วมันจะเป็นไงรวมถึงร้านเขาด้วยนะครับผมขนมปังที่แบบเป็นไวรัลแล้วก็คนไปต่อคิวยาวมากมีแบบทั้งขนมปังแล้วมีไอติมได้ข่าวว่าไอติมคนแบบบอกว่ามันอร่อยสลัดชีอะโวคาโด เดี๋ยวไปลองกันนะครับอยู่ในเซ็นทรัลลาดพร้าวเดี๋ยวไปเจอกับพี่เคนภูภูมิต่อครับช่วงหน้าครับ